เฉินเคอข้าอุตส่าห์ไปขอร้องให้ท่านปรมาจารย์ทั้งสองช่วยตรวจดูอาการในร่างกายของเจ้าโดยเฉพาะเลยนะ เดี๋ยวพอเจอท่านปรมาจารย์ทั้งสองแล้วจำไว้ให้ดีว่าต้องแสดงความเคารพนะ เพราะเขาเหยาโชแห่งนี้อยู่ภายใต้การปกครองของท่านทั้งสอง ท่านปรมาจารย์ฉินเฟิง ท่านปรมาจารย์หมิงเย่ คนผู้นั้นมาถึงแล้วค่ะ
เข้ามา ฉิงเฟิง หมิงเย่ สองชื่อนี้ฟังดูแล้วลื่นหูไม่เบาเลย
ที่อยู่เบื้องบนนั้นคือท่านปรมาจารย์ฉิงเฟิงและท่านปรมาจารย์หมิงเย่ ผู้ซึ่งอุทิศตนแก่หนทางแห่งเต๋าอย่างสุดใจ และไม่ค่อยข้องแวะกับกิจการทางโลกของสำนักมากนัก กิจการประจำวันทั้งหลายล้วนเป็นหน้าที่ของท่านมหาผู้อาวุโส และผู้ที่ยืนอยู่เบื้องล่างนั่นก็คือท่านมหาผู้อาวุโส
ซูบุงเผิง นี่คือเด็กหนุ่มที่เจ้าพูดถึงว่าเข้าใจเต่าแห่งเทคโนโลยีใช่หรือไม่ แค่คนธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ การพาเข้ามาถึงในห้องโถงใหญ่ของสำนักเช่นนี้ มันคือการลบหลู่ท่านปรมาจารย์เซียนทั้งสองอย่างโจ่งแจ้ง
ท่านมหาผู้อาวุโส ข้าได้ปรึกษาท่านปรมาจารย์ทั้งสองแล้ว และพวกท่านก็เห็นชอบให้เฉินเคอมาที่นี่ได้ ท่านมีข้อโต้แย้งต่อการตัดสินใจของท่านปรมาจารย์ทั้งสองหรือไม่
ฮึม ท่านปรมาจารย์ทั้งสองนั้นสูงส่ง ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ถึงเพียงนั้น จะมาข้องแวะกับมนุษย์สกปรกได้อย่างไร ที่ข้าทำอยู่ก็เพื่อปกป้องเกียรติของท่านปรมาจารย์ทั้งสอง ไอ้แก แกนั่นแหละที่สกปรก สกปรกทั้งโคตร
แม้ว่าเต่าแห่งเทคโนโลยีของเฉินเคอจะไม่มีพลังปราณ แต่พลังอำนาจของมันกลับมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ คล้ายกับวิชาที่ใช้พลังหนึ่งเดียวสยบทุกสิ่ง เฉินเคอ เจ้าแสดงเต่าแห่งเทคโนโลยีให้ท่านมหาผู้อาวุโสได้ชม
ตกลง ผู้อาวุโสผู้นี้จะลงมือตรวจสอบด้วยตัวเอง ตีขึ้นจากเหล็กธรรมดา ดูแล้วก็พอมีฝีมืออยู่บ้าง แต่ข้าไม่เห็นว่ามันจะวิเศษตรงไหนเลย นั่น ปากกระบอกปืน ไม่ควรหันเข้าหาตัวเองนะ ให้ตายสิ นี่มันของไร้ค่าอะไรกันเนี่ย นี่มันไม่แม้แต่จะทำให้ผิวหนังของเขาเป็นรอยด้วยซ้ำ มหาผู้อาวุโสผู้นี้แข็งแกร่งกว่าปีศาจหมีดำซะอีก ปรมาจารย์ผู้นี้จะขอตรวจสอบเอง ขอรับ กระสุนทั้งหมดหยุดนิ่ง นี่มันยอดฝีมือชัดๆ วิธีการเช่นนี้เป็นเคล็ดวิชาเซียนโดยแท้
ค่าความตกใจบวกหนึ่งคูณสอง
ก็แค่กลเล็กๆน้อยๆ อะ อะไร นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฉินเคออย่าไปกลัวเลยนะ ท่านปรมาจารย์กำลังตรวจสอบร่างกายของเจ้าเท่านั้นเอง
หืม
ท่านปรมาจารย์ฉิงเฟิง เฉินเคอผู้นี้ยังมีโอกาสฝึกบ่มเพาะได้หรือไม่
เจ้าพอจะทราบหรือไม่ว่าเหตุใดเขาจึงไม่มีรากวิญญาณ
ข้าไม่ทราบ
ก็เพราะรากวิญญาณของเฉินเคอผู้นี้ถูกใครบางคนขุดออกไปน่ะสิ
อะไรนะ
อะไรนะ
ค่าความตกใจบวกสี่ค่าความตกใจบวกสามคูณสอง
การขุดลากวิญญาณผู้อื่นออกไปเช่นนี้ นี่มันคือความแค้นที่ไม่อาจให้อภัยได้ในยุทธภพ เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าการฆ่าบิดามารดาเสียอีก
รากวิญญาณของข้าถูกขูดออกไปงั้นเหรอ ใครกันที่ทำ ข้าไม่มีความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมเลยแม้แต่น้อย เป็นไปได้หรือไม่ว่าเด็กผู้นี้มีพรสวรรค์ด้านรากวิญญาณที่โดดเด่นเป็นพิเศษจนมีคนมาช่วงชิงโอกาสของเขาไป แต่เรื่องทั้งหมดนั้นไม่สำคัญอีกแล้ว รากวิญญาณถูกขูดออกไปแล้ว หมดสิ้นหนทางแล้ว
ท่านปรมาจารย์ไม่มีทางฟื้นฟูมันได้เลยหรือคะ
ไม่ใช่ว่าจะไม่มี แต่เท่าที่ข้ารู้มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่อาจทำให้รากวิญญาณของเขาฟื้นคืนได้ วิธีใดงั้นเหรอ ผลโสมมนุษย์ ฮะ ผลโสมมนุษย์งั้นเหรอ นั่นมันของที่มาจากไซอิ๋วไม่ใช่หรือไง มันมีอยู่จริงด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ปรมาจารย์ฉิงเฟิงกับมิงเย่ที่เราลือกันก็คือสองคนนี้เองงั้นเหรอ ถ้าฉันคิดไม่ผิดวัดอู่จวงมีศิษย์เต่าสองคนที่ชื่อฉิงเฟิงกับหมิงเย่ นี่ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ฮ่าฮ่า นั่นเท่ากับบอกว่าหมดหวังแล้วไม่ใช่หรือไง ผลโสมมนุษย์ถูกผนึกอยู่ในม่านหมอกพิษห้าร้อยลี้หลังภูเขา ไม่มีทางหาไม่ได้หรอก
ท่านปรมาจารย์ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอคะ
ไม่มี
ด้านหลังภูเขานั้นมีโอสถเซียนเช่นผลสมมนุษย์อยู่จริง แต่สถานที่แห่งนั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกพิษและไออาถรรพ์ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิต ไม่เคยมีผู้ใดย่างกายเข้าไปในนั้นนานนับพันปี โดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะหามันมาได้
เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย กลับไปใช้ชีวิตอันน่าสมเพชที่เหลือของเจ้า ด้วยการกินดื่มให้สบายเถอะ อย่างไรเสียชีวิตของมนุษย์ธรรมดาเช่นเจ้าก็ไร้ค่าอยู่ดี ข้าอยากจะลองดู ลองบ้าอะไรของเจ้า แม้แต่ปรมาจารย์ยังไม่อาจเข้าไปในม่านหมอกพิษนั้นได้เลย มนุษย์ธรรมดาอย่างเจ้าเข้าไปก็สลายกลายเป็นน้ำหนองเท่านั้นแหละ ได้โปรดเถิดท่านปรมาจารย์ อนุญาตให้ข้าอยู่ที่นี่ต่อเถอะ ข้าอยากจะลองคว้าโอกาสนี้เอาไว้ เหลวไหล ความเกี่ยวข้องของเจ้ากับเขาเยาโชสิ้นสุดลงแล้ว ท่านผู้อาวุโสซูจงพาเขาลงจากเขาไปเดี๋ยวนี้
ท่านปรมาจารย์เฉินเคอไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตข้า แต่ยังนำร่างของปีศาจหมีดำกลับมายังเขาเยาโชด้วย เขาเยาโชของเรายังคงติดค้างบุญคุณเขาอยู่
ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ให้เขาไปอยู่ที่เรือนคนรับใช้เป็นเวลาหนึ่งปี เมื่อครบกำหนดหนึ่งปี ก็ให้ส่งเขาลงจากเขาเพื่อยุติบ่วงกรรมนี้
รับทราบค่ะ เฉินเคอ นี่คือทั้งหมดที่ข้าจะช่วยเจ้าได้แล้ว เจ้าต้องทำความเข้าใจเส้นทางข้างหน้าให้ชัดเจน การจะได้ผลสมมนุษย์มานั้นเป็นไปไม่ได้เลยโดยสิ้นเชิง ไม่มีผู้ใดเคยย่างกายเข้าไปในที่แห่งนั้นมานานนับหลายปีแล้ว
เข้าใจแล้วแม่นางซู แต่ว่าข้ามีเรื่องอยากจะถามสักหน่อย ผลส่งมนุษย์นั้นเติบโตที่ใดได้อีก นอกจากเขายาวโชแล้ว แถวนี้ยังมีหุบเขาอื่นอีกหรือเปล่า
ข้าเองก็ไม่แน่ใจนักว่าผลสมมนุษย์เติบโตที่ใดกันแน่ แต่ได้ยินมาว่าเขาเยาโชนี้เคยมีชื่อในอดีต เจ้าคงต้องไปตรวจสอบที่หอคัมภีร์ดูด้วยตัวเอง
มันเคยถูกเรียกว่าเขาวันโชหรือเปล่า เจ้ากลับไปเรือนคนรับใช้ได้แล้ว ข้ายังถามไม่เสร็จเลยนะ ปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้ แม่นางซู ว่างๆก็มาหาข้าที่เรือนนะ
风月去乱风华，胭脂乱。